สามีดาวก็เอามาให้ดาวนะคะ อันนี้เป็นโรเล็กหนึ่งเรือนนะคะ ซึ่งมูลค่าก็หลายแสนบาทนะคะ ดาวก็ได้รับเป็นมรดกตกทอดนะคะ ซึ่งแม่สามีจะใส่ติดตัวไว้ตลอดนะคะ แล้วดาวก็ได้รับนาฬิกาเรือนนี้เอาไว้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Daochannel99 อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย มีนะคะที่เสียชีวิตนะคะ ท่านได้มอบสิ่งหนึ่งให้นะคะ คืออะไรรู้ไหมคะ นาฬิกาโรเล็กค่ะ นี่นะคะคือตกใจมากดาวเป็นวันที่แบบ พอแม่สามีเสียชีวิตใช่ไหมคะ ก็เสียใจร้องไห้ฟูมฟายอย่างมากนะคะ คิดถึงแกมากดาวเป็นวันที่แบบ พอแม่สามีเสียชีวิตใช่ไหมคะ ก็เสียใจร้องไห้ฟูมฟายอย่างมากนะคะ คิดถึงแกนะคะ เพราะว่าแกจากไปด้วยโรคมะเร็งนะคะ ซึ่งไปแบบกระทันหันมากนะคะ แล้วทีนี้วันที่แม่สามีเสียนะคะ ก็กล่องทรัพย์สมบัตินะคะ แม่สามีก็จะเขียนชื่อเอาไว้นะคะ แม่สามีของดาวเขียนชื่อว่าดาวเอาไว้ในกล่องนาฬิกาโรเล็กเลยค่ะ ซึ่งน้องสามีดาวก็เอามาให้ดาวนะคะ อันนี้เป็นของดาว เขาก็จะเอามาให้นะคะ ก็จะมีโรเล็กหนึ่งเรือนนะคะ ซึ่งมูลค่าก็หลายแสนบาทนะคะ ดาวก็ได้รับเป็นมรดกตกทอดนะคะ ซึ่งแม่สามีจะใส่ติดตัวไว้ตลอดนะคะ แล้วดาวก็ได้รับนาฬิกาเรือนนี้เอาไว้นะคะ ซึ่งวันนี้ดาวไม่ได้มาอวดมาอะไรทั้งนั้นนะคะ คือดาวอยากจะบอกว่าคนที่เป็นสาวไทยนะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็จะอาจจะไม่ค่อยถูกกันสามีนะคะ แต่ดาวนะคะ มีแม่สามีที่ดีมากๆนะคะ ดาวถือว่าดาวเป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งดาวเองนะคะ ก็แต่งงานกับสามี ซึ่งสามีเองก็มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ แล้วก็คุณพ่อของสามีนะคะ ก็เป็นหมอนะคะ แล้วทีนี้ก็มีบ้านเช่านะคะ ให้เข้าเช่านะคะ ในเมืองที่ดาวอยู่นะคะ ก็ถือว่า ดาวก็โชคดีที่ได้มาอยู่กับตระกูลนี้ แล้วก็ดาวก็โชคดีที่มีครอบครัวสามีที่รักดาว อย่างเช่นแม่สามีดาวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งตอนที่ดาวเข้ามาอยู่นะคะ ตอนแรกๆเลยดาวก็ต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างมากนะคะ เพื่อที่จะมาแต่งงานกับสามี ซึ่งเดี๋ยวเขาจะคิดว่า เอ้ย เรามาหวังทรัพย์สมบัติเขา มาเกาะสามีไม่ทำงาน ดาวนะคะ ตั้งแต่ดาวเรียนนะคะ ดาวก็ทำงานไปด้วยนะคะ เรียนเที่ยงใช่ไหมคะ บ่ายโมงนะคะ ดาวก็ต้องทำงานไปด้วยนะคะ ทำอย่างนี้จนถึงเย็นถึงดึก ดาวทำอย่างนี้หลายปีเลยนะคะ กว่าดาวจะได้แล้วก็ได้ใจแม่สามีครอบครัวเขานะคะ ว่าดาวไม่ได้มาเป็นคนที่แบบหวังเกาะเขาหวังสามีรวยแบบนั้นแบบนี้นะคะ ดาวต้องพิสูจน์ตัวเองเป็นอย่างมากนะคะ กับครอบครัวสามี แล้ววันดาวถึงได้รู้ว่าแม่สามีนะคะ ดาวได้มอบนาฬิกาให้ซึ่งแบบตะลึงมากและตกตะลึงมาก พอรู้ราคาก็ยิ่งอึ้งเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ดาวอยากจะบอกว่าถึงวันนี้แม่สามีดาวไม่อยู่แล้วนะคะ ความรักนะคะ ความหวังดีที่แม่สามีดาวนะคะ ได้ให้ดาวไว้นะคะ แล้วก็ทุกอย่างทุกสิ่งความทรงจำที่ดีๆ ดาวยังอยู่เสมอ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้านะคะ ดาวจะมาทำคลิปใหม่นะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย